สวัสดีครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ตอนนี้คุณก็อยู่กับ STAFFStreaming และในวิดีโอนี้ครับเราจะมาอัปเดต Killing Floor กันสักหน่อยนะครับเพราะว่าในสาย Field Medic เนี่ยเขาได้เพิ่มระบบ heal เลือดเข้ามาด้วยระเบิดนะครับนี่ตอนนี้เราอยู่กับคุณ Staff Maximum นะครับลองปาระเบิดดูนะครับ
ครับนี่ระเบิดปึ๊บเอ้ย
นี่จะเป็นอย่างนี้นะครับ
เป็นเขียวๆครับโอ้แล้วฮิวได้โคตรเยอะครับ
โอ้ เมื่อกี้ผมเลือด 40 กว่านะครับตอนนี้เต็ม100แล้วนะครับ
โคตรเยอะ ก็สำหรับระเบิดนี้ครับจากที่แต่ก่อนเป็นระเบิดธรรมดานะครับ
แบบนี้
ถ้าเราเล่น Medic ตอนนี้จะเปลี่ยนแล้วนี่ระเบิดธรรมดาตุ้มอย่างนี้ครับก็ถ้าเป็น Medic มันจะกลายเป็นระเบิดควันแทนครับใช่ใช่ทำ
มิวตัน
damage เป็นเหมือนเป็นพิษอะครับซึ่งมันจะฮิวได้เป็นหมู่ได้ครับจากแต่ก่อนเราต้อง
ใช่ครับอย่างเช่นยืนรุมๆกันแล้วก็ทำไงดีวะกดปาระเบิดไป
แต่ก่อนนี้ต้องปืนต้องยิงทีละคนทีละคนโอ้โหแล้วเพื่อนมันก็ไม่เคยอยู่นิ่งครับ
ใช่ครับเพราะว่ามันฮิวลำบาก
ยิงไม่ได้มันก็เลยแล้วมันจะพูดว่าอะไรนะอะไรนะยืนไอ้ยืนนิ่งๆอ่ะอะไรวะ
stand still และวันนี้ครับผมก็นำ trick เล็กๆน้อยๆนะครับเมื่อเวลาคุณ heal ในเกมเนี่ยคุณจะไม่สามารถทำอะไรได้นะครับเวลากด heal ปุ๊บจะกดควักปืนหรือยิงอะไรไม่ได้เลยฉะนั้นผมมี trick ก็คือเวลา heal เนี่ยเราสามารถกดปาระเบิดได้ลองดูกด heal ปุ๊บปาระเบิดปุ๊บ เราจะได้ทั้ง heal ตัวเองทั้งปาระเบิดไปในตัวใช้เวลาหนีพวก mutant เวลาเยอะๆนะครับมือว่างอะไรกด heal ปุ๊บปาระเบิดเลย heal ปุ๊บปาระเบิดเลยนะครับอันนี้ก็เป็นอีก trick หนึ่งที่น่าสนใจในการเล่นเกม Killing Floor ยังไงให้โปรนะครับและอีกอาวุธที่แนะนำในวันนี้ครับก็คือปืน M79 นั่นเองนะครับในเมื่อผมเล่น Berserker บ่อยนะครับผมใช้ปืนนี้เป็นปืนหลักเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าปืนนี้มันมีเป็นอาวุธที่ swap ได้เร็วที่สุดนะครับยิงแล้ว reload เลยไปทีละนัดทีละนัดนะครับคุณดูนะครับยิงปืนนี้ปุ๊บจะเห็นการ reload เป็นแบบนี้นะครับปืนนี้มันสามารถเปลี่ยนได้ตอนที่มันกำลังยัดกระสุนเข้าไปในปืนลองดูนะฮะ ปุ๊บเปลี่ยนชึบ มีต่อปืนยิงต่อปุ๊บเปลี่ยนปุ๊บยิงได้ต่อนี่ก็เป็น trick นะครับในการใช้ M79 แบบยังไงให้รวดเร็วสำหรับ Berserker ใช้เวลายิง Crawler ที่มาเยอะๆนะครับกับพวก Cross ช่วยได้เยอะนะฮะจริงๆ